ทุกคนจะบอกว่า ถ้าเรามาจิมนะคะ แล้ว เราก็จะแบบงงๆก็คือ ไม่รู้ว่าจะออกกำลังกายอะไรดี ไม่นานเราก็จะมีหุ่นสวยๆนะคะ แขนลีนๆคือมันไม่ได้ลีนหรอกก็คือขอให้มัน firm แล้วก็ไม่ห้อยไม่ย้อย ตอนนี้อยู่ที่ Virgin Active นะคะ วันนี้ก็มาทดลองใช้งานฟรี หนึ่งวันนะคะ มาดูว่าที่เนี่ยมีอะไรบ้าง เครื่องเล่นอะไรบ้าง แล้วก็จะบอกว่าพนักงานที่นี่น่ารักมาก ดีมาก เมื่อกี้นะคะ ก็คือคุณครูต้นหลิวนะคะ ที่มาแบบว่าสอน train เอ่อ warm up ร่างกายก่อนนะคะ แล้วก็น้องที่มาแนะนำก็น่ารักมากเลยนะคะ
โอเคแต่ต้นเหลือให้ทำเชือกเส้นเดียวพอว่ามันมันหนักนะคะจับแบบนี้โน้มตัวด้านหน้าดันสะโพกด้านหลังสวิง โอเคแบบนี้นะดี
อย่างนี้นะคะ
ถูกต้อง หนึ่งนาทีนะต้นหลิวเอาเวลาจากในกล้องนะคะ
เริ่มเหนื่อย
เหลือกี่วิสามวิสุดท้าย โอเค break time ใช่แล้วก็ค่อยๆวิ่งได้เลย รอบนี้สามสิบวิก็พอค่ะมันเพิ่งจับเวลา อีกสิบวิ โอเคกระโดดเหยียบด้านข้างได้เลยค่ะ ใช่แล้วดันตัวสีเหลืองไปด้านหน้า ถูกต้องเดินลงได้เลยค่ะ โอเค โอเคมาเดินถอยหลังมา ยืดต้นขาด้านหลังค่ะวางเท้าไว้นะคะยืดกันเลยหลังจากนั้นชูมือขึ้นหายใจเข้า หายใจออกแบบที่ปลายเท้าค่ะ
ข้างนี้
เปลี่ยนข้างไปค่ะ
เราต้องเอาไว้หลังข้อศอก
ถูกต้องเราจะไม่กดตรงข้อศอก
อ๋อ
ประสานมือ
ทำผิดมาตลอด
ประสานมือหลังจากนั้นชูมือขึ้นค่ะ
นี่นะคะ
ถูกต้องเอ็นตัวทางด้านข้างยืดด้านหลังข้างลำตัว ทีละข้างค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้สักสิบห้าวิดันแขนไปด้านหลังให้สุด ดันตัวไปด้านข้าง โอเคเปลี่ยนข้าง ทำไปลำตัวโน้มไปด้านหน้าเยอะจัง สามสองหนึ่งเอ็นตัวด้านหลังครับ
อันนี้ก็ เมื่อกี้คุณครูต้นหลิวนะคะ มา warm up ร่างกายให้นะคะ สนุกมากแล้วก็ เหนื่อย รู้สึกดีได้ออกกำลังกาย
ร่างกายเราว่ามี กล้ามเนื้อเท่าไหร่ไขมันเท่าไหร่นะครับ และพี่สามารถ track ร่างกายได้ตลอดเพราะว่ามันจะมี คิว อาร์ code เวลาพี่เข้าแอปอ่ะพี่เอา แอปของพี่อะครับเปิด คิว อาร์ code แล้วก็เอามาสแกนตรงนี้
อืม
ใช่ครับ แล้วมันก็จะบอกว่าร่างกายพี่ตอนนี้เป็นไงบ้าง เออพวก body combat body pump Zumba คลาสเต้นต่างๆ ใช่แล้วถ้าเกิดไม่มีคลาสแบบนี้คือพี่สามารถมาใช้ได้เลย
อ๋อ
มันจะค่อนข้างนิ่มครับ
อืม
ที่สามารถใช้น้ำหนักตัวนี้ในการทิ้งลงไปได้ พื้นมันก็เลยแบบ
อืม
support น้ำหนักได้
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ว่าโซนนี้จะเป็นโซน grid training หรือว่า wall training การออกกำลังกายแบบหลากหลายรูปแบบนะครับ
อืม
แล้วก็ตัว skill run
อันนี้คือมัน เป็นเครื่องวิ่ง
ใช่ครับ
วิ่งให้ทำอะไรคะที่มันไม่เคยเห็นหน้าตาแบบนี้
ใช่ไหม
อืม
ตัวนี้ครับจะเรียกว่าเครื่อง Skill Run นะครับ ช่วย support ในเรื่องของการวิ่งของพี่ได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยความที่มันเป็นแบบโค้งแบบนี้ และพี่สัมผัสดู มันค่อนข้างนิ่มมากนะครับ มันเป็นยาง
อืม
ไม่เหมือนกับลู่วิ่งปกติ ที่มันจะเป็นแบบพื้นแบนๆเรียบๆใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวนี้เวลาที่พี่วิ่งอ่ะมันจะใช้แรงของพี่ล้วนๆ เพราะว่ามันมันไม่มีปลั๊ก มันใช้พลังงานของพี่ในการวิ่ง แล้วก็จะขึ้นมาตรงนี้นะครับ ช่วยหนึ่งเลยเพิ่มประสิทธิภาพในการวิ่งของพี่ และสองคือ support ในเรื่องของการวิ่งเพราะว่าเป็นแบบโค้ง และสามคือมันสามารถปรับโหมดตรงนี้ได้ ว่าจะให้มันจะให้มัน
อืม
เอ่อลื่นหรือว่าจะให้มันหนืดแค่ไหนนะครับ
อืม
เพราะว่ามันจะมีบอกว่าในแต่ละโหมดที่พี่ปรับอะ ลักษณะการวิ่งมันจะเป็นประมาณไหนตรงนี้
อืม
ใช่ บางทีพี่อาจจะแบบปรับให้มันลื่นกลางๆ ใส่หูฟังชิวๆแล้วก็มาวิ่งตอนเช้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ลูกค้าบางท่านก็คือเข้ามา แต่จริงๆคลาสตรงเนี้ย จักรยานเราเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เมื่อเดือนที่แล้วด้วยครับ
อืม
คือเราอัปเดตจักรยานใหม่อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ทำความสะอาดทุกสองชั่วโมงด้วยครับ
อืม
โดดแผ่นเพลทใหญ่ๆนะครับ
อืม
ยิมทุกตัวแล้วที่มันต่างจากที่อื่นคือ ถ้าเป็นสาขาเนี้ยจะเป็นเทคโนโลยีตัวท็อปมันจะมีหน้าจอ
อืม
ใช่ครับ คอยบอกนับจำนวนครั้งให้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่อนข้างดี แล้วก็สามารถ track ร่างกายได้ด้วยเผื่อพี่แบบ track ร่างกายในแบบสมาร์ทวอทช์หรือเนี้ย Fitness Direct ตรงนี้จะมีเทรนเนอร์คอยประจำอยู่ตลอด
อ๋อค่ะ
คือสอบถามได้เลยนะพี่ อันนี้คือไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ค่ะ
นี่คือชั้นสองโซน weight training นะครับ เครื่องพิลาทิสนี่แหละที่โรแจ้ช่วยปรับเรื่องของใช่
อืม อืม
นะครับ แล้วก็เราเสื่อพวกนี้เราเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับ
เปิดเข้าไปดูได้ไหม
ได้ครับ ลองดูไหม
ค่ะ หอมสมุนไพรหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น
โอเค ได้ได้ รู้สึกแบบ in love กับการออกกำลังกายแล้วก็อยากมาออกกำลังกายทุกวันเลยนะคะ วันนี้ก็จบการใช้บริการฟรีฟิตเนส Virgin Active หนึ่งวันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ และมีอะไรมาอัปเดตจะได้ไม่พลาดกัน